ราคาที่ต้องจ่ายกับความรักของเรา ราคาที่ต้องจ่ายกับชีวิตของเรา ราคาที่ต้องจ่ายกับเหตุการณ์ความรัก เธอก็มีเขาฉันก็มีคนของฉัน จ่ายไปกับความรักที่ซ่อน
ว่านตีนตะขาบ หรือบันไดสวรรค์ ตีนตะเข็บ แล้วแต่จะเรียก เป็นสมุนไพร คุณสมบัติทางยา ในที่นี้เราไม่ขอเล่า อาจผิดกฎชุมชนได้ เอาเป็นว่า เป็นพืชสมุนไพร ว่านตีนตะขาบ ขยายพันธุ์โดยการปักชำ ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ออกดอกยากมาก ชอบแสงแดดปานกลางตลอดวัน นั่นเอง
ราคาที่ต้องจ่ายกับความรักแบบนี้ คบซ้อนซ่อนเงื่อนเธอมีเขาฉันก็มีของฉัน เรายอมเสี่ยง ที่จะเดินไปในเส้นทางที่เรารู้สึกแปลกแปลก ทำลงไปก็ยอมรับผลของการกระทำ ความเสียหายทั้งตัวเธอและคนของเธอ ความเสียหายทั้งตัวฉันและคน
ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ
เตรียมใจ เวลาเรื่องสำคัญมันมาถึง เป็นใบเสร็จแนบมาพร้อมราคาต้องจ่าย